เรามาเริ่มต้นดูกันก่อนข่าวใหญ่เมื่อวานนี้เพราะเป็นการประชุมกนง.นัดที่หนึ่งของปีนี้หลายฝ่ายลุ้นกันบอกว่าตกลงแล้วจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ยี่สิบห้า basis point หรือไม่ติดตามได้ในช่วงของ Wealth Headline ครับ ก่อนหน้าที่จะมีการประชุมเมื่อวานนี้รายงานไปนะครับนักเศรษฐศาสตร์หลายคนบอกแบบนี้บอกว่าคาดเดาได้ยากมากว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ สองจุดสองห้า หรือจะมีการปรับลด ยี่สิบห้า basis point และที่สุดเมื่อวานนี้ประชุมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พบแบบนี้ครับบอกว่ากนง.เองแถลงผลบอกว่าคณะกรรมการนะครับ เกือบเป็นเอกฉันท์ละเพราะมีมติ หกต่อหนึ่ง ให้ลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ ยี่สิบห้า basis point จากเดิมนะครับที่เป็น สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นดอกเบี้ยนโยบายเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ครับให้มีผลทันทีทั้งนี้หนึ่งเสียงครับก็เห็นควรนะครับให้คงอัตราดอกเบี้ยไว้ด้วยทางด้านเลขานุการกนง.ก็คือคุณสักกภพ พันธยานุกูลระบุแบบนี้บอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีแนวโน้มขยายตัวต่ำกว่าที่ประเมินไว้จากภาคการผลิตอุตสาหกรรมที่ถูกกดดันจากปัญหาเชิงโครงสร้างและการแข่งขันจากสินค้าต่างประเทศรวมทั้งมีความเสี่ยงสูงจากนโยบายการค้าของประเทศเศรษฐกิจหลักแม้ว่าเศรษฐกิจเองจะได้รับแรงสนับสนุนจากอุปสงค์นะครับภายในประเทศกับการท่องเที่ยวแต่กรรมการส่วนใหญ่เลยท่านเห็นว่าควรให้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีคือ ยี่สิบห้า basis point ในการประชุมครั้งนี้เลยก็คือเมื่อวานนี้เพื่อให้ภาวะการเงินนี้เนี่ยสอดคล้องกับนโยบายทางเศรษฐกิจเงินเฟ้อและเสถียรภาพระบบการเงินรวมทั้งมีการรองรับความเสี่ยงด้านต่ำที่ชัดเจนขึ้นในขณะที่กรรมการหนึ่งท่านเห็นควรนะครับให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนื่องจากให้น้ำหนักมากกว่าการรักษาขีดความสามารถของนโยบายการเงินเพื่อรองรับความไม่แน่นอนที่สูงขึ้นในระยะข้างหน้าจำได้ไหมครับคำพูดที่บอกต้องเก็บกระสุนเอาไว้เพื่อยามฉุกเฉินที่นี่เศรษฐกิจไทยปีที่แล้วครับคือ หกสิบเจ็ด ถือว่าขยายตัวต่ำกว่าที่ประเมินเอาไว้จากการระบายสินค้าคงคลังที่สูงแม้ว่าอุปสงค์ในประเทศการท่องเที่ยวการส่งออกจะขยายตัวดีนะครับมองไปข้างหน้าเศรษฐกิจมีแนวโน้มขยายตัวต่ำกว่าที่ประเมินเอาไว้ <coughs> จากภาคการผลิตที่เจอปัญหาเชิงโครงสร้างและการแข่งขันจากสินค้านำเข้าที่รุนแรงขึ้นโดยเฉพาะครับอุตสาหกรรมยานยนต์ปิโตรเคมีวัสดุก่อสร้างขณะที่ภาคบริการเองครับยังขยายตัวได้ ด้านอุปสงค์ภายในประเทศครับมีแนวโน้มขยายตัวจากการนะครับบริโภคภาคเอกชนส่วนการส่งออกนะครับคาดว่าจะขยายตัวได้จากสินค้ากลุ่มเทคโนโลยี เกษตรแปรรูปเป็นหลักทั้งนี้ครับกนง.เขาเห็นควรให้นะครับมีการติดตามภาคการผลิตที่อาจถูกกดดันต่อเนื่องโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ครับที่เผชิญปัญหาความสามารถในการแข่งขันรวมถึงผลกระทบจากนโยบายการค้าของประเทศเศรษฐกิจหลักต่อนโยบายเศรษฐกิจไทย อัตราเงินเฟ้อทั่วไปครับถามว่าเป็นอย่างไรกันบ้างมีแนวโน้มทรงตัวใกล้เคียงกับขอบล่างของกรอบเป้าหมาย หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับอันนี้ใกล้เคียงกับขอบล่างจากปัจจัยนะครับด้านอุปทานโดยเฉพาะราคาน้ำมันดิบโลกที่มีแนวโน้มลดลงรวมถึงปัจจัยเชิงโครงสร้างเช่นการแข่งขันด้านราคาที่สูงจากสินค้านำเข้าครับด้วยอัตราเงินเฟ้อที่ทรงตัวในระดับตรงนี้คือใกล้กรอบล่าง ไม่ได้มีสัญญาณนะครับนำไปสู่ภาวะเงินฝืดหรือเงินเฟ้อติดลบอย่างต่อเนื่องและยังมีส่วนในการช่วยบรรเทาค่าครองชีพและก็ต้นทุนผู้ประกอบการ ด้านอัตราเงินเฟ้อคาดการณ์ในระยะปานกลางยังทรงตัวเล็กน้อยครับตามกรอบเป้าหมายทั้งนี้อัตราเงินเฟ้อมีความเสี่ยงด้านต่ำจากแนวโน้มราคาน้ำมันดิบโลกกับการอุดหนุนราคาพลังงานในประเทศครับ ภาวะการเงินเองยังถือว่าตึงตัวนะครับถึงแม้การขยายตัวกับคุณภาพสินเชื่อในภาพรวมมีสัญญาณทรงตัวอยู่บ้างแต่ว่าสินเชื่อ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะครับอุตสาหกรรมที่เจอกับปัญหาเชิงโครงสร้างก็ยังหดตัวต่อเนื่อง ด้านการขยายตัวสินเชื่ออุปโภคบริโภคส่วนใหญ่ก็ปรับลดลงส่วนหนึ่งจากครัวเรือนที่รายได้ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่และภาระหนี้สูงอยู่คณะกรรมการจึงเห็นว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้ <coughs> ช่วยลดความตึงตัวของสภาวะการเงินโดยไม่กระทบต่อความเสี่ยงด้านเสถียรภาพระบบการเงินในระยะยาวแต่ครับเห็นควรให้ติดตามแนวโน้มการขยายตัวและคุณภาพสินเชื่อของกลุ่มเปราะบางรวมถึงนัยยะต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ไปดูด้านอัตราแลกเปลี่ยนกันบ้างนะครับเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐอเมริกาไปแล้วเคลื่อนไหวผันผวนนะครับจากความไม่แน่นอนของนโยบายเศรษฐกิจประเทศหลัก ดังนั้นกนง.เองครับจึงเห็นควรให้มีการติดตามพัฒนาการตลาดเงินโลกการเคลื่อนไหวตัวค่าเงินบาทนี้เนี่ยอย่างใกล้ชิดเดี๋ยวเราไปเจาะลึกเบื้องหลังกันนะครับว่าทำไมอะไรคือแรงจูงใจหลักทำให้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยผลลัพธ์ที่คาดหวังที่จะมีต่อเศรษฐกิจเป็นอย่างไรพูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ธนาคารแห่งประเทศไทยคุณสักกภพพันธยานุกูลคุณสักกภพสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นคุณวิทย์และท่านและท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะวันนี้มาคุยกับเราในช่วงเช้านะคะเมื่อวานนี้ที่ฟังแถลงนะคะก็ชัดเจนทีเดียวว่ามีสามประเด็นหลักที่เรากังวลใจนะคะแล้วก็เป็นผลของการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจริงๆบางส่วนก็คาดการไว้บ้างก็บอกค่อนข้างเซอร์ไพรส์พอสมควรขยายความเรื่องนี้ให้แฟนๆ Morning Wealth เข้าใจเพิ่มขึ้นหน่อยได้ไหมคะว่าเราเห็นสัญญาณอะไรในสามมิติบ้างกดดันแค่ไหนกับการเมืองที่ฟอร์สเราผ่านรัฐมนตรีคลังผ่านนายกแล้วก็ผ่านหลายภาคส่วนเชิญค่ะ
ครับจริงๆต้องบอกว่าใช่ครับกนง.เวลาที่เราดูตัดสินนโยบายเนี่ยสามด้านหลักๆนะครับด้านด้านของเรื่องของ growth แล้วก็ จี ดี พี ตัวเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องของเสถียรภาพระบบการเงินนะครับต้องบอกว่าน้ำหนักในแง่ของรอบนี้ที่กรรมการให้เยอะก็คือเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจนะที่ทางกนง.มองว่าซอฟต์กว่าที่คาดพอสมควรจากที่เคยประเมินไว้ในเดือนธันวาคมนะครับจากตัวเลข คิว สี่ นะครับจริงตัวเลข คิว สี่ เป็นตัวสำคัญว่าเป็นจุดตั้งต้น นะครับว่าปีนี้จะไปยังไงต่อเนี่ย คิว สี่ เนี่ยในแง่ของที่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยตัวเลข จี ดี พี ออกมาเนี่ย สองจุดห้า นะครับแล้วก็จริงๆก็ ต่ำกว่าที่เราคาดไว้นะครับในปีที่แล้วแล้วก็มาจากเรื่องของการระบายสินค้าคงคลัง แม้ว่าอุปสงค์นะฮะเรื่องของการบริโภคเอกชนการท่องเที่ยวการส่งออกเนี่ยยังดีอยู่ก็หมายความว่าอะไรก็หมายความว่าถึงแม้ว่าจะมีคนซื้อของเนี่ยแต่ภาคผลิตเนี่ยมันเหมือนผลิตไม่ได้นะครับหรือจะมีสินค้านำเข้าที่เข้ามาการแข่งขันก็อาจจะสู้สินค้าจากต่างประเทศไม่ได้เรื่องของราคาต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูในปีนี้เนี่ยเราเห็นแนวโน้มนะคะเดิมที่เราเคยประมาณ การในแง่ของตัว จี ดี พี นะครับในปีนี้เนี่ยที่ สองจุดเก้า นะครับอย่างที่ประเมินภาพแล้วเนี่ยก็ลดลงค่อนข้างอย่างพอสมควรนะครับอยู่ที่ประมาณสักอาจจะมากกว่า สองจุดห้า เล็กน้อย
อืม
นะครับก็ลดลงมาค่อนข้างอย่างมีนัยยะสำคัญ จะเห็นได้ว่า
ค่ะ
balance of risk ก็คือสิ่งที่ความเสี่ยงที่เรามองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับกนง.ได้ตัดสินใจลดดอกเบี้ยนะครับเพื่อให้ภาวะการเงินเนี่ยสอดคล้องกับภาพของแนวโน้มเศรษฐกิจเงินเฟ้อแล้วก็เสถียรภาพระบบการเงินหรือว่าเรื่องของการตึงตัวในแง่ของภาวะการเงินเนี่ยให้ดีขึ้นแต่ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่มองก็คือเรื่องของเรื่องของ growth เป็นหลักนะครับส่วนคำถามที่สองเรื่องแรงกดดันเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ผมว่าเราสิ่งที่ธปท.เจอเนี่ยเราถูกเรียกร้องเรื่องลดดอกเบี้ยมามาโดยตลอดนะครับแล้วก็จากทุกหลายภาคส่วนนะครับจริงเราฟังนะครับแล้วก็รอบนี้เราเห็นประเด็นนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเราเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีอย่างมีนัยยะนะครับก็เป็นที่มาของการลงดอกเบี้ยนะครับในในรอบนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับคุณสักกภพครับถ้าเกิดจะลดดอกเบี้ยแสดงว่าต้องหวังผลบางอย่างที่จะให้เกิดผลต่อตัวเศรษฐกิจผลลัพธ์ที่ทางกนง.คาดหวังจากการลดดอกเบี้ยไปสลึงนี่เนี่ยคืออะไรครับ
หนึ่งนะครับแน่นอนคือเราต้องการให้ดอกเบี้ยเนี่ยช่วยปรับให้ภาวะการเงินเพราะสิ่งที่ดอกเบี้ยเนี่ยจะช่วยส่งผ่านก็คือเรื่องของเรื่องของภาวะการเงินเนี่ยให้สอดคล้องกับภาพของตัวที่เป็นเอาลุคของเศรษฐกิจนะครับที่เราบอกว่าซอฟต์ลงนะครับตัว ตัวเงินเฟ้อเองเนี่ยก็อยู่ใกล้เคียงกับขอบล่างที่เรามองไปในปีนี้แล้วก็รวมถึงเรื่องของภาวะการเงินนะครับที่ช่วยในแง่ของตึงตัวน้อยลงนะครับรวมถึงนะครับจริงอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของเรื่องของโกลแล้วเนี่ยแล้วก็มีเรื่องของการรองรับความเสี่ยงที่เราเห็นว่าชัดเจนมากขึ้นในระยะข้างหน้านะครับทั้งจริงๆจากทั้งปัจจัยภายในแล้วก็ภายนอกนะครับเรา เราเรียกกันข้างในว่าอาจจะเรียกว่า robust policy ภาษาอังกฤษนะครับคืออาจจะเป็นนโยบายที่เราปรับครั้งนี้เราคิดว่าน่าจะสามารถจะรองรับสถานการณ์ได้ได้หลากหลายนะครับถ้าเกิด จี ดี พี เรามีความเสี่ยงขาต่ำนะครับรวมถึงความเสี่ยงในระยะข้างหน้าเนี่ยการปรับในรอบนี้เราคิดว่ารองรับได้ ในระดับหนึ่งนะครับในแง่ของความเสี่ยงไปข้างหน้า สิ่งที่เราเห็นอีกอันนึงเนี่ยปัญหาที่เราเห็นเนี่ยเอาลุกที่ดูแย่ลงเนี่ยปัจจัยหลักๆเนี่ยเป็นเรื่องของการผลิต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นอุปสงค์เนี่ยขยายตัวได้ดีตัวเลขขยายตัวได้ดีนะครับเราเห็นการนำเข้ามากขึ้นอย่างที่ได้เรียนไปเนี่ยชัดเจนนะครับมีปัญหาเรื่องโครงสร้างในในหลายอุตสาหกรรมรถยนต์ก็จะมี อี วี เข้ามาใช่ไหมครับการแข่งขันจากจีนในเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าบทบาทของดอกเบี้ยในการแก้ปัญหาที่เป็นเชิงโครงสร้างเนี่ยคงมีไม่ได้ตรงตรงจุดนักแล้วก็มีบทบาทจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก็ยังช่วยบรรเทาเรื่องของภาระหนี้ของครัวเรือนของประชาชนได้แต่การแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ให้ตรงจุดเนี่ยก็คงต้อง เรื่องของนโยบายที่เพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขันของของอุตสาหกรรมแล้วก็สร้างการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจจึงทำให้แก้ไขปัญหาในระยะยาวได้ครับ
ค่ะ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เมื่อวานนี้คุณสักกะภพก็แถลงด้วยก็คือเรื่องของการลดดอกเบี้ยรอบนี้ไม่ใช่ easing cycle ก็คือไม่ใช่เป็นสัญญาณของวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงนะคะ แล้วเรามองว่าเพียงพอแล้วหรือยังสำหรับการลดดอกเบี้ยในครั้งนี้คาดการณ์ในอนาคตสิ่งที่เราต้องมองต่อคืออะไร เพราะว่ากว่าจะประชุมอีกครั้งหนึ่งก็คือ สามสิบ เมษายน ซึ่งเราอาจจะเห็นเรื่องของปัญหาจากเรื่องของ tariff ที่ชัดเจนมากขึ้น หรือว่าแต่มิติอื่นๆที่จะได้เห็นเช่นตัวเลขเศรษฐกิจเดือนไตรมาสหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับอันแรกถ้าตอบก็คือหนึ่งก็คือแน่นอนเนี่ยมันไม่ใช่ easing cycle นะครับก็คือ easing cycle เนี่ยความหมายก็คือการลด ดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง
อืม
ก็คือจะลดต่อไปนะฮะแล้วก็ส่งสัญญาณลดต่อไปครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่นะครับเป็นการเป็นการปรับจุดยืนนะครับถ้าภาษาอังกฤษหน่อยก็คือเรียกว่า recalibrate
อืม
เรื่องของจุดยืนนะครับภาวะการเงินเนี่ยให้มีความเหมาะสมกับบริบทที่เปลี่ยนไปให้เหมาะสมกับตัว outlook ที่เรามองไปข้างหน้าที่เปลี่ยนไปหลักๆที่ที่เปลี่ยนไปนะฮะก็คืออย่างที่ได้เรียนไปตอนต้นก็คือเรื่องของตัว growth นะครับตัว
ค่ะ
แนวโน้มเศรษฐกิจที่เรามองเปลี่ยนไป นะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เรา เห็นในในในรอบเนี้ยการปรับดอกเบี้ยตรงเนี้ยเราคิดว่าเรายังปรับแล้วก็อยู่ในเรนจ์ที่เราเรียกว่าเป็นกลางอยู่ก็คือไม่ได้ไปเหยียบคันเร่งหรือว่าเหยียบเบรกอย่างอย่างมากเกินไปคำถามคือว่าสามารถจะรองรับในแง่ของ ของของตัวเลขถ้าเกิดเราจะเห็นในเดือน เมษายนเนี่ยเราจะเห็นตัวเลขอีกประมาณสองเดือน
อืม
นะครับตัวเลขเพิ่มขึ้นมาอีกสองเดือนนะครับตัวเลขส่งออกอาจจะสามเดือนนะครับยังอาจจะยังไม่ได้เห็น จี ดี พี ใน คิว หนึ่ง จี ดี พี คิว หนึ่ง จะออกหลังจาก หลังจากเดือนเมษายนนะครับแต่ว่า เรื่องของ tariff เรื่องของอะไรผมว่าเรื่องของสงครามการค้าต่างๆเนี่ยอาจจะมีความชัดเจนขึ้นแต่ผมคิดว่าผลจริงๆเนี่ยอาจจะมาในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับก็ก็คงเป็นลักษณะที่ความไม่แน่นอนยังคงมีอยู่กับเราอยู่พอสมควรครับในระยะข้างหน้า
อืม ค่ะ
คุณสักกะภพครับหลายครั้งเลยแบงก์ชาติและกนง.ยืนบอกว่าจะต้องมี policy space เรียกว่ามีกระสุนสำรองเพื่อสถานการณ์เนี่ยไม่เป็นใจจะได้ควักเอากระสุนสำรองพวกนี้ออกมาใช้ตอนนี้การที่ปรับลดลงเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรต่อเรื่องของกระสุนสำรองที่เราจะมีหรือ policy space มากน้อยขนาดไหนไหมครับ
ครับแน่นอนกระทบนะครับแล้วก็ กรรมการหนึ่งท่านที่เป็นเสียงขั้นน้อยที่ให้ดอกเบี้ยในในครั้งนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าท่านให้น้ำหนักกับเรื่องของการรักษาขีดความสามารถรักษา buffer ในในแง่ของตัว นโยบายนะครับเพราะความไม่แน่นอนมันสูงจริงๆนะครับในในแง่ของครึ่งหลังของปีนี้ นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าจริงตัว policy space เราก็ไม่ได้มีมากอยู่แล้วนะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นเพราะเราเองเนี่ย การขึ้นดอกเบี้ยที่ผ่านมาของเราเนี่ยเราขึ้นไปในระดับที่เรียกว่าแค่ระดับที่เป็นกลางนะครับของคนอื่นเนี่ยเขาต้องเหยียบเบรกอย่างของ ยู เอส เนี่ยขึ้นไปมากกว่าสิ่งที่เขาควรจะเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามี room ค่อนข้างเยอะในการที่จะลดดอกเบี้ยของเราเนี่ยลดดอกเบี้ยถ้าในถ้าเราดูใน ประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดของเราคืออยู่ที่จุดศูนย์ห้าในช่วงในช่วงโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ policy space เนี่ย จึงสำคัญนะครับจริงๆในการลดลดดอกเบี้ยรอบนี้ส่วนหนึ่งนะครับกรรมการที่เป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็มองว่าส่วนหนึ่งก็จะช่วยรองรับความเสี่ยงที่มีอยู่ในระยะข้างหน้า ไปด้วยนะครับแต่ก็แน่นอนพอเราลดในครั้งนี้ไปแล้วเนี่ย ก็คงก็ ต้องระวังมากขึ้นนะครับในแง่ของการใช้ policy space ในรอบถัดๆไปนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ครั้งนี้เราคิดว่าการลดหนึ่ง notch แบบนี้เนี่ยน่าจะรองรับความเสี่ยงที่เราเห็นณตอนนี้นะครับที่มองไปข้างหน้าได้ระดับหนึ่งครับ
ค่ะความเสี่ยงที่เรามองเห็นแล้วก็สิ่งที่หลายคนอยากทราบด้วยก็คือเรื่องของตัวเงินเฟ้อที่มันก่อนยังไม่ถึงเป้าอาจจะไปแตะแตะกรอบล่างอยู่สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราประเมินเรื่องนี้ยังไงทั้งความเสี่ยงแล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อที่หลายคนก็ตั้งคำถามนะคะจริงๆเมื่อวานก็ได้ยินและว่าแถลงว่ามันไม่ใช่เงินฝืดนะแต่ขยายความตรงนี้หน่อยค่ะว่าแล้วนัยยะของเงินเฟ้อมันมีความสำคัญแค่ไหนที่เราจะต้องดันขึ้นไปให้ตรงตามกรอบที่เรา มีการประเมินเอาไว้เนี่ยค่ะ
คือผมว่าเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยสิ่งที่ สิ่งที่เราอยากให้อยู่เนี่ยคืออยากให้เงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำแล้วก็ไม่ผันผวน นะครับสิ่งที่เราไม่อยากเห็นก็คือเอ่อเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับที่สูงแล้วก็เราไม่สามารถที่จะยึดเหนี่ยวมันได้นะครับจริงๆผมว่าตรงเนี้ย ต่างประเทศก็ยังมีปัญหาอยู่ของเราเนี่ยโชคดีที่เราโอเคกลับมาแล้วนะครับแล้วก็เราคงต้องมองเข้าไปในตัวเลขครับว่าเงินเฟ้อสิ่งที่เกิดขึ้นที่ต่ำอยู่ใกล้เคียงขอบล่างเนี่ยที่เราประมาณการในปีนี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ประมาณนะครับในเดือนธันวาคมซึ่งในรอบนี้ก็มุมมองของกนง.ก็ไม่ได้ต่างไปจากเดิมตัวที่ต่ำของเงินเฟ้อเนี่ยมันมาจากอะไรผมว่าต้องมองที่ต้นตอนะครับมองถ้ามองที่เราเห็นเนี่ยมันจะมาจากปัจจัยทางเชิงอุปทาน นะครับอุปทานก็คือพวกพลังงานนะครับแล้วก็ราคาอาหารสดนะครับเนื้อหมูเนื้อไก่ราคาพืชผักต่างๆส่วนหนึ่งก็มาจากอากาศที่อาจจะดีกว่าที่คาดนะครับที่เราบอกว่าเงินฝืดเนี่ยส่วนใหญ่ก็บอกว่าเงินฝืดทำให้คนไม่อยากจับจ่ายใช้สอยเป็นเรื่องของดีมานด์นะครับเรายังไม่ได้เห็น เรายังไม่ได้เห็นสัญญาณตรงนั้นเลยนะครับสินค้าเนี่ยส่วนใหญ่จริงๆยังปรับเพิ่มสูงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นสัญญาณเงินฝืดเนี่ยผมว่าเราเราเราไม่ได้เห็น นะครับแล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อคาดการณ์เองเนี่ยก็ยังอยู่ภายใต้เรนจ์ที่เราที่เราที่เราดูอยู่นะครับก็ใกล้เคียงกับสองด้วยซ้ำไป นะครับรวมรวมถึงเนี่ยผมว่ารายได้ของประชาชนในกลุ่มหลายๆกลุ่มเนี่ยยังฟื้นตัวช้าแล้วก็ค่าครองชีพเราก็ทราบที่ผ่านมาถ้าเราไปเดินตลาดหรือไปอะไรจริงๆผมว่าค่าครองชีพในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาทุกคนถ้าถามใครทุกคนเนี่ยก็ยังบอกว่าสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีเงินเฟ้อต่ำในช่วงนี้ส่วนหนึ่งผมว่าก็น่าจะช่วยบรรเทานะครับภาระของของประชาชนได้นะครับถ้ามัน ตราบใดที่เรายังไม่ได้เห็นสัญญาณของเงินฝืดตราบใดที่ยังไม่เห็นว่าคนเนี่ยชะลอการใช้จ่ายชะลอการลงทุนนะครับจริงๆอย่างเงินเฟ้อที่ต่ำในช่วงนี้ผมว่ากลับช่วยให้ประชาชนแล้วก็ต้นทุนของผู้ประกอบการในการในการผลิตสินค้าด้วยซ้ำไปครับ
อืมค่ะ
ครับครบถ้วนเนาะ
ได้ค่ะ
ยังไงขอบคุณคุณสักกภพมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ขอบคุณนะคะวันนี้สวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ
คุณสักภพพันยานุกูลนะคะเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะคือกนง.เขาจะมีเจ็ดท่านนะคะคุณสักภพก็จะไปอยู่ในนั้นเป็นท่านที่แปดนะคะคือไปฟังก็คือพูดง่ายๆคือเอาจากห้องประชุมมาเล่าเราฟังเนี่ยแหละค่ะว่าคณะกรรมการเขาคิดกันยังไงสามเรื่องนะคะที่กนง.เขาให้น้ำหนักนะคะก็คือเรื่องของเศรษฐกิจเงินเฟ้อแล้วก็ภาวะการเงินรอบนี้ให้น้ำหนักกับเรื่องแรกก็คือภาวะเศรษฐกิจหรือว่าเรื่อง growth เนี่ยมากที่สุดนะคะเพราะว่าการเติบโตชะลอลงอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะไตรมาสสี่ที่โตแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างไรก็ตามคนซื้อของค่ะแต่ว่าผลิตไม่ได้ภาคการผลิตเหนื่อยนะคะดังนั้น จี ดี พี ที่เคยตั้งไว้ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เดี๋ยวมี revise down แน่นอนอาจจะแค่มากกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยแต่ยังไม่มีตัวเลข exact นะคะว่าจะเป็นแบบไหนนอกจากนี้นะคะตอนนี้ทางด้านการเมืองมีผลหรือเปล่าก็บอกว่าก็ฟังเหมือนกันแหละแล้วก็นำมาใช้ในการประกอบการพิจารณาจากตัวเลขที่เห็นได้จริงนะคะแล้วก็คาดหวังผลอะไรภาวะการเงินน่าจะตึงตัวน้อยลงนะคะจากการลดดอกเบี้ยครั้งนี้รองรับความเสี่ยงได้มากขึ้นในระยะข้างหน้านะคะเป็นการ robust policy นะคะแล้วก็นี่ไม่ใช่ easing cycle อาจจะกระทบกับ policy space บ้างแต่ว่าเงินเฟ้อเองก็อยู่กรอบล่างใกล้ๆขอบนะคะก็หวังว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นสัญญาณเงินฝืดนะคะแล้วก็เงินเฟ้อก็ควรต่ำและไม่ผันผวนนี่เป็นสิ่งที่พยายามที่จะดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ
นะก็หลายฝ่ายจะบอกว่าลดดอกเบี้ยแล้วช่วยประชาชนตอนนี้คลายล็อกไปเปลาะหนึ่งละ
อืม
เพราะลดไปแล้วยี่สิบห้า basis point ทีนี้มาดูว่าแล้วตัวการคลังกับมาตรการอื่นๆล่ะ
ค่ะ อ่า
จะช่วยบูสต์เศรษฐกิจเราได้ขนาดไหนเพราะตอนนี้สิ่งที่หลายคนเรียกร้องว่าลดเถอะลดแล้วและจะเดินหน้าอย่างไรต่อเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ
ค่ะ <laughs> ซึ่งจริงๆอีกอย่างหนึ่งมันก็คือเรื่องของสถาบันการเงินเนาะว่าจะเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อน้อยลงหรือเปล่า
อืม อ่าฮะ
อ่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะตึงตัวนะแบงก์ชาติก็บอกแล้วหวังว่าจะคลายความตึงตัวท้ายที่สุดเดี๋ยวก็ต้องกลับไปดูด้วยเหมือนกันซึ่งก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะเรื่องของรายได้ด้วยเรื่องโครงสร้างประสิทธิภาพการผลิตแล้วก็เรื่องของความมั่นใจของสถาบันการเงินในการปล่อยสินเชื่อด้วยเช่นกันนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ